ถึงแม้ว่านิ้วก้อยเชื่อมโยงกับดาวพุธซึ่งเชื่อกันว่าควบคุมการสื่อสาร สติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยคุณสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร ขาดความสามารถในการปรับตัวรวมถึงอาจประสบกับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้านอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระ เช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูง ลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิต ลักษณะบุคลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมาย คุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไร คุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักกิจกรรมมีการทำกิจกรรมใดๆคุณมักจะเข้าร่วมเสมอๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์ รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จ ด้านความรักด้วยบุคลิกของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้าง เนื่องจากคุณเป็นคนที่ชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป และการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไป อาจมีส่วนทำอารมณ์ความรักที่เป็นไปอย่างอึดอัดได้ในบางครั้ง สุดท้ายอาจจะจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ ความสัมพันธ์ของนิ้วคือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วชี้ ซึ่งยาวกว่านิ้วนางและนิ้วก้อยมีความยาวมากกว่านิ้วหัวแม่มือ รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่ามือ สามเหลี่ยมคว่ำ หรือ มือน้ำ อาจบ่งบอกได้ว่าผู้ที่มีลักษณะนิ้วมือแบบนี้นั้นมีความคิดสร้างสรรค์และอย่างรู้โดยธรรมชาติ มีศักยภาพในการแสวงหาความสุขทางอารมณ์ด้านศิลปะหรือจิตวิญญาณ นิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่ขยันขันแข็ง ในขณะที่นิ้วนางที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงการขาดความเด็ดขาดในการตัดสินใจ ความยาวของนิ้วก้อยที่มากกว่านิ้วหัวแม่มืออาจบ่งบอกถึงความเป็นนักคิดนักสื่อสารและมีศักยภาพในการสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆมีลักษณะบุคลิกภาพเฉพาะตัว ผู้ที่มีอัตราส่วนนิ้วรูปแบบนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องการความใส่ใจในรายละเอียดของงาน การลงมือปฏิบัติจริงและใช้ทักษะการแก้ปัญหาต่างๆในขณะเดียวกันก็มีการนำความคิดสร้างสรรค์มาใช้ร่วม เช่นอาชีพนักดนตรี นักร้องนักเขียนหรือศิลปะ ศิลปินจิตรกร นอกจากนั้นยังอาจมีความเชี่ยวชาญในสาขาที่ต้องใช้สัญชาตญาณและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เช่นนักจิตวิทยาหรือผู้แนะนำการให้คำปรึกษาทางจิตวิญญาณ หมอดู นอกจากนี้คุณยังอยู่ในกลุ่มที่มีความสามารถในการสร้างสมดุลของแนวทางและมุมมองในอาชีพที่แตกต่างกันอาจทำให้คุณประสบความสำเร็จในอุตสาหกรรมหลายๆด้าน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง